สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกบจะมาชวนทุกคนทำเมนูสุขภาพนะคะ ก็ไม่เชิงสุขภาพมากนะคะ ก็เป็นเมนูที่ทำจากเต้าหู้นะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกเมนูนี้ว่า อาเกดาชิโทฟูนะคะ ก็คือเอาเต้าหู้มาทอดนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำที่ปรุงจากโชยุนะคะ มิริน แล้วก็สาเกนะคะ รสจะออกหวานๆ เค็มๆ นิดนึงนะคะ หรือบางคนถ้ามีเมนซึยุนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เมนซึยุได้เลยนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนได้ลองทำกันดูนะคะ วัตถุดิบนะคะ ก็มีแค่เต้าหู้อย่างเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวกบจะใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณ ประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ เพราะว่าก้อนนี้ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะคะ วันนี้ใช้เต้าหู้แบบแข็งนะคะ เขาเรียกว่าโมเมงโทฟูนะคะ ใครที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ลองหาซื้อมาทำดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาซับน้ำออกจากเต้าหู้กันก่อนนะคะ ใช้ kitchen paper นะคะ แบบนี้นะคะ ทิชชู่สำหรับทำครัวเนี่ยนะคะ ซับน้ำจากเต้าหู้นะคะค่ะ กบก็จะใช้ทิชชู่สองแผ่นนะคะ ซ้อนทับกันนะคะ แล้วก็ห่อไปเลยค่ะ ห่อทิชชู่ไปเลยนะคะ ซับน้ำออก วางไว้สักพักหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเต้าหู้เป็นชิ้นนะคะ ขนาดของเต้าหู้นะคะ ก็หั่นตามชอบเลยนะคะ ขนาดตามชอบได้เลยนะคะ แต่วันนี้กบจะหั่นให้ชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาทอดจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ แล้วก็จะทอด เวลาทอดนะคะ จะสุกง่ายกว่าการทอดแบบใช้ก้อนใหญ่ๆนะคะ ค่ะ เต้าหู้นะคะ ซับน้ำออกพอสมควรแล้วนะคะ ก็จะมาใช้ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเต้าหู้กันนะคะ หั่นเต้าหู้ กบหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คิดว่ายังชิ้นใหญ่ไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะโรยเต้าหู้ด้วยแป้งมันนะคะ ค่ะ เราจะเอาเต้าหู้นะคะ คลุกกับแป้งมันนะคะ แต่ก่อนที่จะเอาเต้าหู้คลุกกับแป้งมันนะคะ ควรจะอุ่นน้ำมันนะคะ ให้ร้อนก่อนนะคะ นะคะ ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาเต้าหู้ใส่ลงไปเลยนะคะ เรามาปรุงน้ำซอสที่เราจะเอามาราดเต้าหู้กันนะคะ วันนี้จะปรุงรสด้วยโชยุนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใช้แบบนี้นะคะ อุซุกุจิโชยุนะคะ โชยุสีอ่อนค่ะ น้ำนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ โชยุสีอ่อน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ มิรินนะคะ มิริน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะใช้ดาชิจากคอมบุนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนชาค่ะ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนให้ดาชิละลายนะคะ ค่ะ เราจะใส่น้ำที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ผสมดาชิ ผสมโชยุนะคะ แล้วก็ผสมมิรินนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟกลางๆนะคะ ให้น้ำซอสนะคะเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วค่อยเอามาราดกับเต้าหู้เวลาที่เราจะเอามาทานนะคะ จะทานนะคะค่ะ น้ำซอสเดือดแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะเสร็จแล้วค่ะ จัดใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ขูดหัวไชเท้านะคะ วางไว้บนเต้าหู้นิดหน่อยนะคะ หรือใครมีต้นหอมนะคะ จะใส่ต้นหอมก็ได้นะคะ ราดด้วยน้ำดาชิที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูเต้าหู้ทอดราดด้วยน้ำดาชินะคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ